ใครมีความโสดเรามีความสนุกเพลงฮิตติดชาร์ต มาเจอที่ลูกทุ่งกรุงธน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะว้าว
กลับมาพบกับรายการธนบุรีวาไรตี้ on ที วี
ทาง Channel ที่ สามสิบสี่ ไอ พี เอ็ม ของเรานั่นเองค่ะ วันนี้เจอกับอ้อมพนิตารายงานตัว
ค่ะ แล้วก็อยู่กับจ้าจ๋าด้วยรายงานตัวด้วย
เออ <laughs> เริ่มจะกลมกลืนกันละ
เราจะต้อง คือคือทุกอย่างมันจะต้องมีท่าทางตลอดเลย
ใช่แล้วนะคะ รู้ไหมท่าอะไร Look at me ไง
อันนี้อะไร จริงว่า
เดี๋ยวเอาไว้พูดช่วงท้ายละกัน
อะไรคือ Look at me
รายการทีวีออนไลน์แต่เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนนะคะ
อ่ะเอาไว้ก่อนกันละกันนะคะ พูดถึงช่องทางในการติดต่อสื่อสารกับเราก่อนดีกว่านะคะ
อือหือ
คุณผู้ชมสามารถที่จะติดตามผลงานของทั้งอ้อนแล้วก็จ้าจ๋าได้นะคะที่บริษัทคนธนบุรีของเรานะคะ
ค่ะ
หรือว่าสถานีวิทยุโทรทัศน์ธนบุรีนั่นเองนะคะซึ่งที่นี่เนี่ยนะคะก็
ใช่แล้วค่ะ
<laughs> จะจริงจังทำไม
จะจริงจังไหม
<laughs> จริงจังมากเกินไปไหมซึ่งที่นี่เนี่ยนะคะจะผลิตสื่อนะคะว่าจะเป็นวิทยุนะคะทั้งโทรทัศน์ด้วยนั่นเองนะคะในส่วนของวิทยุเองอะ
ค่ะ โอ้โห แปดสิบแปดจุดเจ็ดห้า ลูกทุ่งกรุงธนติดตามฟังอ้อนเขาได้นะคะ คนเดียวก่อนนะคะ
คนเดียวก่อน
สิบโมงถึงเที่ยงนะคะ กับเรื่องราวของสุขภาพมุมสุขภาพดีๆนะคะ ก็มีมามีมาบอกกันแล้วก็แบ่งปันกัน สิบโมงถึงเที่ยงค่ะ แล้วก็รวมถึงบ่ายสองถึงบ่ายสี่นะคะ คู่เลย
อ๋อมาแล้วเหรอ
มาแล้วมาแล้วนะคะ
มาแล้วใช่ไหมคะนั่นก็คือรายการผู้หญิงฟังไว้ผู้ชายฟังด่วนนั่นเองนะคะ
ค่ะก็จะเป็นรายการเกี่ยวกับผู้หญิงผู้หญิงนะเรื่องสุขภาพเทรนด์แฟชั่นต่างๆ เรามาอัปเดตรวมถึงกระทู้ความรักต่างๆด้วยกระทู้นี่แบบว่าร้อนแรงแต่ในแต่ละวัน
ใช่แล้ว เด็ดๆเลยอ่ะทุกวัน
ถูกต้องนะคะ
คัดสรรมาเป็นอย่างดีนั่นเองนะคะนอกจากนี้ก็ยังมีรายการสาระดีๆอีกอื่นๆอีกนะคะใน
เพียบเลย
แปดสิบแปดจุดเจ็ดห้า ลูกทุ่งกรุงธนของเรานะคะนอกจากลูกทุ่งกรุงธนแล้วก็จะมีคลื่นในเครือของเราอีกนะคะนั่นก็คือเพลงเก้าแปดเจ็ดห้า เอฟ เอ็ม เพลงเพราะไม่ใช่เล่นนะคะอีกหนึ่งคลื่น
ค่ะ
แล้วก็จะเป็นแปดสิบแปดจุดสองห้าธนบุรีวาไรตี้นั่นเองนะคะสำหรับคนที่ชื่นชอบฟังเพลงเก่าๆ retro retro ย้อนยุคสักนิดนึง
อือหือ อืม easy listening อะไรอย่างนี้นะคะก็
อืมนะคะ
สามารถฟังได้ค่ะ แล้วก็รวมถึงเว็บไซต์ของเราด้วยนะคะ
ดับเบิลยูดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท คนธนบุรี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช จริงจังทำไม
น่ากลัวมากเลย ไปฝึกทหารมาหรือเปล่าเนี่ย
จริงจังทำไม ไปฝึกทหารมาเอ้ยกระโดดทำไมเนี่ย
แล้วค่ะ
อ่าแล้วก็อีกอะไรอีกอ่ะ
แล้วก็รวมถึงพูดถึงเรื่องของทัวร์ก่อนละกันนะคะ
อ่ะมีทัวร์ด้วยนะคะ
ทัวร์ทั่วไทยไปกับบริษัทคนธนบุรีจำกัดของเราค่ะนะคะ เรามีโปรแกรมสำเร็จรูปให้คุณผู้ชมเนี่ยนะคะได้มาท่องเที่ยวกับเราค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องราวของการสักการะพระ เก้าวัดในฝั่งธนบุรีด้วยนะคะ แล้วก็รวมถึงสักการะเทพมังกรทั้ง สาม ส่วน สาม จังหวัดใน หนึ่ง วันนะคะ แล้วก็ล่าสุดนะคะ
ค่ะ
ก็คือสักการะพระพิฆเนศองค์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะคะ
ใหญ่ที่สุด
แล้วก็พระลอยน้ำห้าพี่น้องในตำนานนะคะ ห้า วัดใน หนึ่ง วันนะคะ นอกเหนือจากงานบุญทัวร์บุญแล้วนะคะ ใครที่ชื่นชอบเกี่ยวกับการท่องเที่ยวจะไปพักผ่อนต่างๆนะทะเลน้ำตกภูเขาบอกมาแล้วกันจะขึ้นเหนือล่องใต้เราพาคุณไปได้นะคะ กับทัวร์ทั่วไทยไปกับบริษัทคนธนบุรีจำกัดของเรา
โทรมาที่เบอร์นี้เลยนะคะ ศูนย์สอง แปดศูนย์หนึ่ง สามสองหนึ่งหนึ่งถึงหนึ่งสี่นะคะตอบทุกคำถามที่คุณอยากจะรู้ค่ะ
ใช่แล้ว ค่ะนะคะอ่ะวันนี้นะคะเดี๋ยวเรามีเรื่องราว
อ๋อใช
อะไรบ้าง
่ คือเป็นงานบุญของบริษัทเราเองนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปพาคุณผู้ชมนะคะ ไปดูบรรยากาศในการทำบุญกันดีกว่า
ทำบุญผ้าป่า
ทำบุญใช่นะคะ ก็จะไปเก็บบรรยากาศเล็กๆน้อยๆนะคะ ว่าช่วงเช้ามีอะไรบ้างอะไรอย่างนี้นะคะ
ค่ะ
เป็นการทำบุญอิ่มอกอิ่มใจกันไป
ใช่ อิ่มบุญกันไปเอาเป็นว่าไปชมภาพกันเลยมะ
ไปดูกันเลยดีกว่า
ค่ะ
ใครมีความโสดและความสุขเรามีความสนุกเราก็นำเสนอเพลงฮิตติดชาร์ตมาเพิ่มเติมมาเจอมาเจอที่ลูกทุ่งกรุงธน
เรื่องบางเรื่องเหลือเชื่อเกินกว่าจะคิดว่ามีอยู่จริง
ไทยแลนด์ ดินแดนมหัศจรรย์
ตลาดร่มหุบทรานส์ฟอร์เมอร์มาร์เก็ต หนึ่งเดียวในเมืองไทยที่โด่งดังไกลไปทั่วโลก
โบสถ์ห้าร้อยปีในต้นไม้ สมัยปลายกรุงศรีอยุธยา
ข้ามสะพานแขวนสักการะพระพุทธไสยาสน์ที่ใหญ่ที่สุดในสมุทรสงคราม
เก็บความงามของชีวิตนกนางแอ่นในวิหารวัดช่องลม
ชมพระพุทธรูปสวมแว่นดำค่าล้ำควรเมือง
วันเดียวเที่ยวเพลิน อาทิตย์ที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า บัตรราคา หนึ่งพันสองร้อย สำหรับสมาชิก บุคคลทั่วไป หนึ่งพันสี่ร้อย บาท
มหัศจรรย์ห้าสิ่ง Amazing Thailand จองบัตรได้แล้ววันนี้ที่บริษัทคนธนบุรีจำกัด โทร ศูนย์สอง แปดศูนย์หนึ่ง สามสองหนึ่งหนึ่ง ถึงหนึ่งสี่
Amazing value. Only in Amazing Thailand.
มอไซค์มาพี่ เร็ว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 นี่นะนี่นะนี่ดู เร็ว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  ไปทำบุญ ไปไปไป
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บริษัทคนธนบุรีจำกัด เรามีโปรแกรมทัวร์หลากหลาย พร้อมโปรโมชั่นพิเศษมากมายค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ทัวร์ทั่วไทยบริษัทคนธนบุรีจำกัดค่ะ เชิญค่ะ
เที่ยวสนุกสุขใจ สนใจโทร ศูนย์สอง แปดศูนย์หนึ่ง สามสองหนึ่งหนึ่งถึงหนึ่งสี่ ไป
ใครมีความโสดและความสุขเรามีความสนุกเราก็นำเสนอเพลงฮิตติดชาร์ตมาเพิ่มเติมมาเจอมาเจอที่ลูกทุ่งกรุงทน
มารพันมือถืออาวุธสุดพันลึกขี่ช้างศึกครีเมฆลา จะห้าม
มาถึงในตอนนี้นะฮะท่านผู้ชมครับนะฮะสิ่งที่พวกเราทุกๆคนนะครับมีความภาคภูมิใจกับโครงการหรือว่ากิจกรรมที่เราถือว่าเป็นประเพณีในการปฏิบัติในแต่ละครั้งกับผ้าป่ากตัญญูนะครับการที่มีผู้คนต่างๆมากมายทุกสาขาอาชีพมาร่วมในกิจกรรมในครั้งนี้นะครับหรือว่าผ้าป่ากตัญญูในครั้งนี้ทุกคนนะฮะหากว่าใครมีญาติพี่น้องต่างๆนะครับเขาก็จะนำอาอาหารข้าวหวานต่างๆนะครับมาร่วมนะฮะตั้งเพื่อที่จะอย่างที่เห็นอยู่ด้านหลังของผมตรงจุดนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งกลุ่มนะฮะที่ได้นำอาหารข้าวปลาอาหารต่างๆนะครับมาร่วมถวายหรือว่าส่งอาหารนะฮะไปยังผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนะครับและในระหว่างนี้นั่นเองนะครับเราจะให้ทุกๆคนเนี่ยนะครับได้ติดตามบรรยากาศต่างๆนะครับซึ่งในวันนี้ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆนะฮะโดยบริษัทคนธนบุรีจำกัดครับ
ไม้พิฆาตจอมมุนีให้ปีปนตลอดคืนยันรุ่งมุ่งผจญทรงใช้ความอดทนสู้เหตุการณ์ขอเดชะชัยชนะ พุทธองค์บันดาลมงคลชัยให้ไพศาลเป็นยอดยิ่งมิ่งขวัญทุกวันวานแก่เราท่านทั่วทั่วทุกตัวตน
ท่านผู้ชมครับนะฮะในวันนี้เนี่ยนะครับ นอกจากนะฮะเราจะมีโอกาสได้ใช้ช่วงวันหยุดของตัวเราเองให้ความคุ้มค่าแล้วนะฮะ ถือได้ว่าเป็นโอกาสที่ดีมาก นะฮะโดยเฉพาะในเรื่องของการที่มีกิจกรรมนะฮะที่เป็นการ ร่วมกันระหว่างสาธารณชนนะฮะแล้วก็สื่อมวลชนต่างๆนะครับอย่างวันนี้ที่เราได้เห็นนะครับความภาคภูมิใจนะฮะกับการที่มีผู้คนต่างๆมาร่วมทอดผ้าป่ากตัญญูด้วยกันในครั้งนี้เป็นสิ่งที่สะท้อนให้เห็นได้ว่าสังคมไทยในทุกๆวันและปัจจุบันนี้นะครับทุกๆคนนั้นนะฮะมีความมุ่งเน้นในเรื่องของพระพุทธศาสนามากยิ่งขึ้นเป็นการที่เราจะทำนุบำรุงเอาไว้นะฮะซึ่งพระพุทธศาสนาสืบต่อรุ่นต่อๆไปหรือแม้กระทั่งเป็นการปลูกฝังเยาวชนนะครับให้ได้รู้จักนะครับในเรื่องการทำบุญสมาทานศีลให้เป็นสิ่งที่อยู่ในจิตใจของ รุ่นลูกรุ่นหลานของเราอีกตลอดไปนะครับ สิ่งที่เราได้เห็นในวันนี้นะฮะนั่นก็คือการที่หลายๆคนได้ร่วมแรงร่วมใจนะครับและก็พยายามที่อยากจะสร้างสรรค์สิ่งดีๆนะฮะโดยบริษัทคนธนบุรีจำกัดเช่นเคยครับ
เป็นยอดยิ่งมิ่งขวัญทุกวันวานแต่เราท่านทวนทั่วทุกตัวตน
ท่านผู้ชมครับในตอนนี้เนี่ยนะฮะเราจะนำพาท่านผู้ชมนะครับเข้าไปร่วมถวาย ผ้าป่าร่วมกันนะฮะเป็นผ้าป่ากตัญญูซึ่งอยู่ศาลาทางด้านโน้นเพราะฉะนั้นเดี๋ยวตามผมไปเลยดีกว่านะครับ
นางจินจามารยาสารพัด ยั่วยวนชวนกำหนัด ทุกแห่งหนเอาเยื่อไม้เคียนพงมุ่งผจญกล่าวอ้างพระทศพลคือสามี
ท่านผู้ชมครับนะฮะและนี่คืออีกหนึ่งท่านนะฮะซึ่งเป็นประธานบริษัทธนบุรีจำกัดนะครับ เลิศนะฮะสวัสดีครับ
ครับ
ครับผมวันนี้นะฮะก็ถือได้ว่าเป็นอีกครั้งหนึ่งกับการที่ได้ทำทอดผ้าป่ากตัญญูนะครับทอดผ้าป่ากตัญญูในครั้งนี้นะฮะก็อยากจะให้ ท่านประธานนะฮะได้มีโอกาสพูดถึงจุดประสงค์นะครับแล้วก็ โดยนโยบายของบริษัทด้วย
ครับ เอ่อผ้าป่ากตัญญูในที่นี้เนี่ย ความหมายคือ ผมตั้งใจไว้ว่าให้มีความกตัญญูต่อ บิดาและมารดาผู้ที่วายชนม์ไปแล้ว โดยเฉพาะของบริษัทคนธนบุรีนั้นเนี่ยจะอุทิศกันสองวาระใหญ่ๆคือในวันที่มีนานี่ก็เป็นผ้าป่ากตัญญูของมารดา นะฮะแล้วก็ในวันที่ห้ามีนาก็เป็น ผ้าป่ากตัญญูต่อ บิดามารดาวัตถุประสงค์ก็คือ ที่เป็นแฟนเพลงของเราเป็นผู้ฟังเราเนี่ย ทุกท่านเนี่ยถ้าไม่มีโอกาสได้แสดงแสดงความกตัญญูตาต่อ บิดามารดา นะจะได้มีโอกาสมาร่วมงานได้โดยรูปแบบทีวีของเนี่ย มีมากับ ความสุข นะให้บิดามารดาที่วายชนเนี่ย กับทำผ้าป่า
ครับ ในลักษณะของการบังสุกุลเนี่ยนะฮะท่านผู้ชมครับก็จะมีสำหรับคุณผู้ชมหรือว่าคุณผู้ฟังที่อยู่ทางบ้านเมื่อรู้ว่าเนี่ยวันนี้เราจะมางานทุกคนก็สามารถส่งรายชื่ออย่างนี้เข้ามา
ใช่
ถือได้ว่าเป็นถ้าพูดถึงโดยรวมนี่ไม่ค่อยได้ยินเลยจากรัฐบาลบริษัท ถือได้ว่าตรงจุดนี้เราเป็นจุดจุดกลางด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับคือบริษัทธนบุรีมีนโยบายว่าเราจะเปิดโอกาสให้กับ ผู้ฟังที่เรา คือในในขณะนี้เนี่ย ความหลากหลายของสื่อเรามีวิทยุต่าง
ครับ
มีทีวีเรา ช่องสองก็เปิด ทีวีผ่านดาวเทียม แล้วก็ทีวี ออนไลน์ทีวี เราก็จะมีผู้ฟังและผู้ชมที่หลากหลายมากขึ้นด้วย ในเวลาเดียวกันนั้นเนี่ยเราก็มองดูว่าความกตัญญูนั้นเนี่ยเป็น เป็นคุณสมบัติของการพระพุทธศาสนาแล้วก็ เรื่องเรื่องความ ให้ นะ เรามองดูว่าเราใช้ในวาระการตายของพ่อแม่ เป็นเป็นจุดที่จะนำทางที่จะเหมือนกับเป็นการเปิดประตูไป ว่าเฮ้ยทำได้ เราเราเราอาจจะมองกันที่ว่า คนเราพ่อแล้วตัวอย่าง ท่านเป็นตัวอย่างนะ ให้เป็นตัวอย่างที่ดี ให้กับหลาน ให้เปิดโอกาสกับลูกหลานที่เขา อยู่ไกลบ้านเป็นเด็กโลกา ที่จะกลับไปให้พ่อให้แม่ นะ คุณนอกจากคุณจะบังสุกุลพ่อแม่แล้วคุณก็มีโอกาสบังสุกุลพ่อแม่ จะเป็นใครก็แล้วแต่เราเปิดกว้าง
ครับนะฮะและนี่ก็คือ หลักและก็นโยบายรวมถึงหลักแนวความคิดต่างๆนะครับถือได้ว่ายังเป็นต้นแบบหรือว่าเป็นแบบอย่างนะครับให้กับสังคมซึ่งสามารถนำไปประยุกต์นะฮะใช้ได้กับทุกครอบครัวเลยทีเดียวนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของกตัญญูกตเวทีเนี่ยนะฮะต่อบิดามารดาทั้งที่ยังมีชีวิตอยู่แล้วก็ที่ล่วงลับไปแล้วเอาละครับวันนี้ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงทางบริษัทธนบุรีจำกัดขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ครับท่านผู้ชมครับในตอนนี้นะฮะผมอยู่กับที่ปรึกษาบริษัทคนธนบุรีจำกัดคุณสุริยะนะฮะชมสุธานะครับซึ่งถือได้ว่าเป็นผู้ที่มีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนนะฮะใน กิจกรรมในครั้งนี้ผ้าป่ากตัญญูนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีโต้ง
ครับผม
เอ่ออ่า
นะฮะ วันนี้เนี่ยนะฮะแน่นอนว่าเราได้เจอเจอนะฮะทั้งผู้ที่ติดตามนะฮะการทำงานของเราแบบนี้ตรงจุดนี้ถือได้ว่าเป็นประเพณีปฏิบัติเลยหรือเปล่าครับ
โต้ง เอ่ออันนี้คือเดิมทีนี่ครอบครัวของเลิศมงคลเนี่ยจะทำอยู่เป็นประจำอยู่แล้วทุกปี
ครับ
นะครับซึ่งเป็นวันวันที่คุณแม่เสียชีวิตกับวันที่คุณพ่อเสียชีวิตแต่ขณะเดียวกันขณะนี้เนี่ยผู้บริหารเราเนี่ยมาจากตระกูลเลิศมงคล นะครับ
ครับ
ก็เลย มีการทำอยากจะทำอะไรให้มันเป็นประเพณีของบริษัทไปนะครับ
อืมครับ
ในฐานะที่ผู้อุปการะคุณได้สิ้นชีวิตไปแล้วเนี่ย เราจะทำอะไรล่ะเพื่อประโยชน์เพื่อประโยชน์เพื่อให้ท่านได้ไปสู่ปรภพที่ ในในในความสุขของผู้ที่สิ้นไปแล้ว
ครับผม
คนที่อยู่เราก็จะต้องสร้าง
อืม
สร้างประคองไปเพื่อให้ลูกให้หลานได้เห็นว่าการ กตัญญูกตเวทีต่อผู้มีพระคุณทั้งคุณพ่อทั้งคุณแม่เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไม่เสียหายที่ควรจะทำกันได้ทุกทุกผู้ทุกนาม
ครับ
แต่ขณะเดียวกันเราบังเอิญโชคดีว่า องค์กรของเราเนี่ยเกิด เกิดขึ้นมาโดยที่ตระกูลเลิศมงคลเป็นผู้ก่อตั้ง
ครับ
เพราะฉะนั้น การจะทำสิ่งที่ เราทุกคนควร ควรระลึกถึงถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้อยู่ในตระกูลเลิศมงคลแต่ว่าเราก็มีพ่อคุณพ่อคุณแม่ที่ดูแลเรามาอาจจะอยู่ทั้งมีชีวิตและไม่มีชีวิตก็ตาม
ครับ
อันนี้มันเป็นสิ่งที่ที่ที่ทุกคนควรระลึกถึง
ครับผม
อย่างคำโบราณเขาบอกว่า ก่อนพอตายก็ไปเคาะโลงบอกให้ไปที่ชอบที่ชอบ
อ่าใช่ฮะ
นะแต่ตอนที่อยู่ดีๆเนี่ยท่านอยากจะไปไหนพาท่านไปถ้าเรามีโอกาสเรามี
ครับ
ศักยภาพพอต้องทำ
อืมครับ
นะครับ ต้องทำอันนี้เป็นเรื่องเรื่องเรื่องที่ทุกคนควรระลึกอยู่เสมอตอนนี้มาย้อนถึงว่าในวัน
ครับ
วันก่อนที่เราเคยทำไปเมื่อปีที่แล้วเป็นวันแม่นั่นนะคือวันเป็นวัน
ครับ
มรณกรรมของคุณแม่ของผู้บริหาร เราก็เลยถือว่าวันนั้นน่ะ ควรจะเป็นวันแม่ของพวกเราชาวบริษัทคนธนบุรีและพวกญาติมิตรของบริษัทคนธนบุรี
ครับ
อ่า ส่วนในวันนี้เนี่ยเป็นวันสิ้นของคุณพ่อ
ครับ
ผู้ให้ ผู้ให้กำเนิดกับพวก
คณะผู้บริหารต่างๆ
คณะผู้บริหาร
ครับ
เราก็เลยกำหนดกันว่าเป็นวันนี้ แล้วก็ผู้บริหารของเราก็คือ
ท่านประธาน
ท่านประธาน ดำรงเลิศมงคลเนี่ยกับรองประธาน
เลิศมงคล
คุณวัชรีเลิศมงคลเนี่ยก็เลยบอกว่าเราควรจะมาทำกันทุกปี เพื่อเพื่อเป็นเอกลักษณ์อันหนึ่งว่าเรามีวันคุณพ่อวันคุณแม่เหมือนกัน
อืมครับ ครับผม
ครับ ส่วนส่วนที่เราจะทำเกี่ยวกับ วันนี้ที่เราได้เริ่มขึ้นมาเนี่ยเราจะเห็นว่าองค์กรเราเนี่ยมันหลากหลาย
ครับ
โดยเฉพาะที่เราแผ่ แผ่ คุณงามความดีที่เขาให้กับองค์กรเราเนี่ยก็อย่างเช่นผู้มีอุปการะคุณที่
ใช่ครับ
ที่โต้งได้ไปไปหามาเพื่อร่วมสนับสนุนบริษัท
ครับผู้ร่วมสนับสนุน อ่าครับ
ก็มาร่วมกันอะไรกันโดยที่ว่าเขายินดีที่จะทำที่จะร่วม
อืม ครับ
แล้วเขาก็ทุกคนเขาก็มีเหตุการณ์เหมือนกับวันนี้เหมือนกันคือบางคนคุณพ่อก็ยังอยู่คุณแม่ก็ยังอยู่หรือไม่อยู่ก็ตามเนี่ยเขาก็ยังมีวันว่าเออวันที่วันคุณพ่อวันคุณแม่
ครับ ครับผม
เพราะนั้นวันนี้มันก็เป็น เราจะทำยังไงเพื่อ สำหรับผู้ที่สิ้นไปแล้วเนี่ยเพื่อจะได้ ได้รับส่วนบุญส่วนกุศล
อืม
เราก็เลยต้องมาทำพระป่านี่แหละนะเป็นสิ่ง
ครับผมนะฮะ
พระป่าเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราส่งไปถึง
ครับ
ถึงท่านผู้วายชนไปแล้ว
อืมนะฮะก็แสดงให้เห็นได้ว่านะฮะนี่คือประเพณีปฏิบัตินะฮะโดยบริษัทคนธนบุรีจำกัดนะครับสิ่งที่เรามุ่งเน้นนั่นก็คือการสร้างประโยชน์ต่อสาธารณชนและการมีส่วนร่วมร่วมกันนะครับการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันในสังคมให้
ใช่ ใช่ใช่ ใช่
เกิดความสุขนะฮะโดยเฉพาะในเรื่องของการทำนุบำรุงไว้ซึ่งพระพุทธศาสนาและที่แน่นอนที่สุดครับการที่เป็นบุตรแล้วแสดงความกตัญญูต่อบิดามารดาหรือแม้กระทั่งญาติที่ล่วงลับไปแล้วด้วยความเคารพศรัทธานะครับผมวันนี้ขอบคุณสำหรับ
ใช่
ที่ปรึกษานะฮะคุณสุริยะนะฮะชมสุธาขอบคุณครับ
อ่า ครับ
เอาละครับท่านผู้ชมครับในระหว่างนี้เดี๋ยวเราจะนำพาทุกๆคนนี่นะฮะเข้าสู่การที่ถวายพิธีนะฮะถวายทอดพระป่าสามัคคีนะครับกตัญญูในครั้งนี้ครับ
ใครมีความโสด เรามีความสนุก เพลงฮิตติดชาร์ต มาเจอมาเจอที่ลูกทุ่งกรุงทน
ตั้งใจเรียน มาหาแม่มายามแม่เด้อลูกเด้อ โชคดีเด้อลูกเด้อ
อันพระคุณแม่นับพนา เกินกว่ายากหา ไหน พระสุธาที่กว้างไกล ยังไม่ เท่าแม่นี้ ดวงแผ่นฟ้า มหานาทีพระคุณแม่นี้ มากเสียยิ่งกว่ายามแม่อุ้มท้องแสนทรมานเมื่อลูกเกิดมาแม่นั้นยินดี ยามหนาวลูกนอนแม่ซ่อนอกไว้ ยามร้อนผิวกายแม่ใช้พัดวี ยามหิวคราใดแม่ให้ห่วงหา ป้อนน้ำข้าวปลาลูกแสนเปลมปลีพระคุณแม่นั้น อานันต์เหลือที่ ผู้ใดจะมี เสมอเหมือนได้แม่ทนอ่อนล้า เลี้ยงมา จนใหญ่ แม่ยอมเหนื่อยกายหาเงินส่งเสียให้ เรียน แม่ แม่เป็นไรอะคะ จงอย่าลืมคิดทดแทนคุณท่าน ก่อนบั้น ปลาย แม่เปรียบดังเหมือนร่มไทร ใบแก่ แค่เนื้อเสียน ไว้ผ่านพัน สักวันคงเปลี่ยนคอยหมั่นเพียรเยี่ยมเยียนเมื่อท่านชราแม่คงชะแง อยากแลเห็นหน้า เมื่อลูกไม่มาแม่คงเจ็บช้ำหรือดี อย่าทิ้งให้แม่ได้แต่งอยเหงา มองหาลูกเต้าสักคนไม่มี อย่าคิดลืมแม่เมื่อแก่ชรา ท่านเลี้ยงเรามาช่วยชุบชีวีเลือดในอกนั้นกลั่นจนล้นปรี น้ำนมแม่นี้ มีค่านับอนันต์ผู้คนหมื่นแสนทั่วแดนนับล้าน แต่ว่าแม่นั้น เห็นมีอยู่แค่คนเดียว
แม่ แม่ หนูกลับมาแล้ว
ใครมีความโสดและความสุขเรามีความสนุกเราก็นำเสนอเพลงฮิตติดชาร์ตมาเพิ่มเติมมาเจอมาเจอที่ลูกทุ่งกรุงทน